สาเอติปฏิปา ทุกคนเออ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่เนาะทุกคนก็กะเกียมเตรียมตัวสิไปสู่พระเนาะอ่าย่างย่าง <laughs> ตอนนี้นางสิพาไปเบิ่งพวกหลานแสหลานสาวน้องสาวเนาะพากันแต่งองค์ทรงเครื่องพี่น้องเตรียมตัวสิไปวัดเนาะย่างไปย่างลงทางทาท่านผู้ชม เท้าขี้เจิด อันนี้ก็นั่งกล้วยเนาะ
ไปทาง อ้าวว่าแต่ตายหูไม่ได้ก็ยิ้ม
เอาลูกสาวไปนำท่านผู้ชมอันนั้นนั่งนุ่น เท้าขี้เจิดกำลังอันนี้อยู่ อันนี้คนงามสุดนั่งเก๋คำ เก๋คำ
ใส่ใส่ทะเบียน
อันนี้นะสาวดำเนาะ ทุกคนอยากเห็นเนาะ อยากเห็นหน้าตาสาวปูเป้ว่างามบ่งามบ่พี่น้อง เดี๋ยวนางจีไทยเต็มโตให้เบิ่งอีกเนาะ
เอาเหือไผไปไหน
โอ้ยกระเป๋าหันมาพี่ขอจิพายเอง มันหลากดินอยู่
นอนนอนนอนจับบาดกล่องมาให้กูนะให้เห็นกูนะก็อีแม่
เอามานมมา
ไปอีแม่อุ้มอีน้อยควรไปขึ้นขึ้นขึ้นเรือจักลำ
ใส่หนังก็มาหลายแถ
เดี๋ยวแจ้งอีบ่
อืม
นี่ก็คือสุดเนาะพี่น้องแต่งโตก็เหียบหอยน้อยๆหนึ่งปากกา
โอ้ยแค่นี้
โอ้ย
ฮะ
มั้ง
มีแพร่เบียง
สื่อจัน
เอาบ่คู่ไปบ่
โอ้กำลังเตรียมตัวไปท่านผู้ชม ลูกตอนนี้ลูกชายก็อยู่เฮือ เฮือข้างโคกอยู่
โอ้เก่งเว้ย
พุ่นเนาะเฮาสิข้ามไปทางฝั่งบ้านลอนฮีพุ่นเนาะเพราะว่าวัดอยู่ทางพุ่น
ทางโค้งสิ
เอาเอาตามกันเลยนี่
โอ้ย ตาย
อยู่ออกไปที่เถิดมันก็อยู่
โอ้
เออ
ย
จักเสียงห้องเสียงไห้ตายแล้ว
ไม่ไฟหายหรอก
เนี่ยพี่น้อง
นัก มาสิไป
นี่นางกล้วยเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วเนาะท่านผู้ชม ใส่อีโตนลูกโตนหลานยังวะ
ไม่นั่งเต้นเกือบคอย
เอาของว่าสิบ่ได้มาแล้วก็ว่ามาก็เลยฝ่าวแหม่ นี่หอดฟังแล้วเนาะ
นักแกนักว่าเกิดที่
มาบอกได้ลายหนึ่งบ่สุดท้าย
เปลี่ยนกันอุ่มตอนนี้ <laughs> เปลี่ยนกันอุ่มแต่งองค์ทรงเครื่องเกือบก็บ่ได้ใส่ได้หน่อยๆนี่
รีบรีบ
เฮ้ย
จะอยากถึงเด้อย่าไปเรามืออื่นเข้ามาเอาเก๋เอามา
มาแล้ว ถ่ายรูปบ่ พากันถ่ายรูปท่านผู้ชมหลายๆคนนะ
ว่ายิ้มใจอยู่
จะบ่จื้อข่อยหมองามหลายเหรอลูก บ่ไปหมอ งามเลยอยู่อะจ้ะ ก็ เห็นเอ้ยงานบาท อันนี้ ค่ะกำลังสิย่างไปวัดเนาะ มีแต่บรรดาญาติพี่น้องเฮานี่แหละที่มาฮะ
นะ เขาถ่ายอีหยังหมัวเถหมัว
ถ่ายรูปหมอ ตอนนี้ก็ย่างไปเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาภายในวัดแล้วเนาะท่านผู้ชม
ไม่หน่อยนะ
ฝากลูกไว้กับหลานสาว
เป็นสิบห้าคารวะพระพุทธรูป อืม เออ มาก่อน
ตอนนี้น่ากะมาฮอดจุดที่เพิ่นสิสรงน้ำพระแล้วเนาะ
อารมณ์ ไปน้อยขอนมัสการเนาะ พระเถระนุเถระ ขออาราธนานิมนต์พ่อแม่ครูอาจารย์เนาะ เออลงมาเป็นประมุขประธานให้ออกตัวญาติโยม
ทางน้ำใสนางปูเปอุ่ม
อยู่ที่ศีลเนาะเออ ก่อนจะเข้าพิธีรดสงฆ์พระพุทธรูปในปีใหม่เดือนใหม่
บรรยากาศวัด
เออเป็นประมุขประธาน
บ้านดอนฮีเนาะท่านผู้ชม
เออออกตัวญาติโยมเนาะขออาราธนานิมนต์พ่อแม่ครูอาจารย์ทุกผู้คนเลย เนาะศาสนาเนาะในการรด
อ่ะอันนี้ก็เป็นน้ำซุปพระน้ำส้มเนาะ ก็ใส่น้ำต้มแล้วก็เอาบัก ม่วงซอยเป็นฝานเป็นฝานเนาะเตรียมสำหรับสูผ้าเนาะ อันนี้ก็คือน้ำหอมเนาะเครื่องที่เราใส่เข้าไปในขันน้ำหอมนี่ก็มี เทียนแล้วก็ดอกไม้แล้วก็มีหมากส้มป่อยแล้วก็ใส่น้ำมันหอมหรือว่าน้ำมันจันทน์ลงไปเนาะแล้วก็น้ำขี้เหม็นพี่น้องน้ำส้มนี่สำหรับสูพระเนาะหรือว่าขัดพระนั่นเอง หลังจากที่เราเอาน้ำส้มขัดพระเรียบร้อยแล้วก็มาต่อด้วยน้ำหอมเนาะอาบล้างให้เพิ่นบรรยากาศภายในวัดเนาะพี่น้อง
นี่ก็รอตาอาจารย์เอออาจารย์เมย์ก็ลงมาแล้วเนาะ
เนาะกล้วยดำกว่าหมู
ไปแดงอยู่นะ
โอ้พากระจายพวกนี้ขาวกว่าหมูเว้ย
พระแก้วเนาะที่พวกเขาเอามากระโดดน้ำหอมมันไปหดสวดเพิ่นเนาะเออเออพระพุทธรูปเขาเอามาใหม่เขาบ่ทันได้เออสมโภชเพิ่นเนาะเออเออเสิร์ฟเด้ออยู่หน้าห้องของอาจารย์ญาติพี่น้องเออ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสิบสามค่ำออกใหม่เดือนห้าเนาะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้จัดพิธีสูน้ำพระตามฮีตตามคองประเพณีลาวเฮาเนาะ ประเพณีแบบนี้ก็ได้จัดขึ้นมาตั้งแต่คราวสมัยดึกดำบรรพ์แหละเนาะ ตามที่นางได้สอบถามผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ พี่น้องทางฝั่งไทยก็สิว่าสรงน้ำพระเนาะ บ้านนางนี่ก็เอิ้นได้สามแบบเด้พี่น้อง ก็สิมีสูพระ สรงน้ำพระ หรือว่าเอาพระลงน้ำเนาะ พอวันนี้เสร็จพิธีจากสรงน้ำพระแล้ววันต่อมาเนาะก็สิเป็นเอ่อวันปีใหม่หรือว่าวันสงกรานต์เนาะก็สิมีงานสังสรรค์บรรดาพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาเต้ามาโฮมกันมาพบมาพ้อกันในวันปีใหม่นี่เนาะ
มาเวียนหอดประจบคนให้ท่านก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลของพี่ของน้องเนาะญาติพี่น้องทุกๆทุกคนเนาะเอออันนี้เนาะเอออันนี้มันเป็นมงคลก็ขอให้เป็นสิริมงคลของพี่ของน้องเนาะของลูกของหลานเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเอออันหลานเอ้ยมาเด้อพระพุทธรูปเนาะเออเอาจากนั้นน่ะเออการการเตรียมเออทีนี้ก็เออวันนี้เฮาซอยกันมาทำบุญ
เรอภิเสเกสะปะพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติกตังสุมังคลังสุปาปะตังสุติตังสุขโนสุโมโตยะสังโฆสาเมติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทาจา
ดีบ่ ตะขอ ป้าดอนก็ได้ นะนะนะ นะ
เฮ้อ
คุณเอาทางนั้นคุณนะ
มันย่านเกาะแม่นบ่ฮะ เอ้ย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 หายแล้ว
เฮ้ยเขียวจ้านะ
เริ่มอาการบ่ค่อยดีแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเน่
อีทาง
วิดีโอแล้วเนี่ย
พุ่นเอาน้องซ้อนบนวิดีโอค่ะ ซ้อนหยิบมาทางนี้เนี่ย
ยิ้มมาแน่ แสงแสงเป็นแสงเลยลูกเอ้ยมีแสงสว่าง
กับแม่นก็เป็นแต่ว่าข้าพเจ้านะครับประธานปกครองเออการเป็น
เนาะท่านผู้ชมตอนนี้นั่งก็กลับมาหอเทือนเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะ มื้อนี้นั่งก็อ่าเก็บเอาภาพบรรยากาศเนาะการสรงน้ำพระตามประเพณีลาวอ่าบ้านเฮาเนาะมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ปีใหม่เดือนใหม่นั่งก็ขออวยชัยให้พรเนาะท่านผู้ชมทุกคนจงมีแต่ความสุขกายสบายใจ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคำปรารถนาเนาะมื้อนี้เนาะนางก็สิได้ปิดคลิปไปก่อนเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำแหน่เด้อลาไปก่อนสบายดี